อ้าว สวัสดีครับก่อน1 2 3สวัสดีครับโอเค ก็ วันนี้เป็นขออนุญาตแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุง สาขาอะไรครับน้อง
สาขาพระราม9ครับ
สาขาพระราม9ซอย13นะครับวันนี้เราเปิดวันแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องๆทีมงานสวัสดีครับหน่อยครับน้องๆสวัสดีครับนะครับอ้าวขวาสุดเชิญลูกค้าหน่อยเร็วนะ เชิญลูกค้าหน่อยครับน้อง
อยากให้ทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงนะครับ
อยู่
สาขาพระรามเก้า
สาขาพระราม9ซอยอะไรครับ
ซอย 13ครับ
ซอย13นะครับก็โอเคนะครับวันนี้น้องๆเราก็พร้อมต้อนรับวันนี้ขออนุญาตชมบรรยากาศนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเห็นไหมฮะ นะเก้าอี้เรานะครับ รองรับลูกค้าได้ประมาณ50ท่านสำหรับร้านนี้เห็นไหมฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีด้านในนู้นถ้าเต็มนะครับโอ้โหเห็นไหมฮะข้างในเป็นห้องแอร์รับได้เป็นร้อยนะครับลานจอดรถไม่ต้องห่วงนะครับนี่ลานจอดรถนะครับ เรารับได้ตรงนี้ก็ประมาณสัก30คันนะครับถ้าเต็มก็เดี๋ยวเรามีด้านหลังตรงนู้นอีก1ไร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวพระราม9รัชดาภิเษกนะครับนะอยู่ซอยใกล้ๆตรงนี้ MRT นะครับเลียบด่วนนะครับก็นึกอยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับอร่อยจริงต้องลองก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงเราเปิดให้บริการแล้วนะครับที่พระราม9ซอย13หรือที่ร้านตะไคร้หอมเดิมนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งครับช่วงบ่ายสวัสดีครับ